สวัสดี วันนี้พี่ก็จะมาสอนตอบคำถามกันนะครับทุกคน ประจำสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ก็กดเข้าไปเลย ข้อที่ 1 กดไปที่ 4GG นะครับ แล้วข้อที่ 2 กดไปที่ข้อที่ 1 เลยนะครับ ตอบถูกทุกข้อนะครับ แล้วก็สามารถรับกระเป๋าถาวรไปได้เลยนะครับ รับไปเลย มันก็จะส่งมาที่กล่องจดหมายนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า